สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฝ้าย BNK48 กับความเห็นการเมืองสังคม ก่อนหลุดสมาชิกวง ต้นสังกัดรีบบอก ไม่เกี่ยวกับหนุนผู้ชุมนุม ย้อนอ่านความเห็นทางการเมือง สังคม ของฝ้ายสุมิตา ก่อนที่เจ้าตัวจะพ้นจากสภาพการเป็นสมาชิกวง BNK48 ผู้สื่อข่าวรายงาน กรณีฝ้ายสุมิตาดวงแก้ว หรือฝ้าย bnk48 รุ่นที่ 2 โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมา ระบุว่าพ้นสภาพจากการเป็นสมาชิก BNK48 แล้ว ขอให้ทุกคนติดตามในช่องทางใหม่ นอกจากนี้อดีตไอดอลสาวยังได้ไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมร้องไห้และขอโทษแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวัง และขอโทษที่ไม่ได้บอกลาล่วงหน้าให้ดีกว่านี้ ต่อมาทางต้นสังกัดได้ทำหนังสือชี้แจงการพ้นสภาพการเป็นศิลปินไอดอลวง BNK48 ของฝ้ายว่าเป็นเพราะเจ้าตัวกระทำผิดต่อกฎของบริษัทอย่างร้ายแรงในหลายหัวข้ออันเป็นการผิดสัญญาต่อบริษัทพร้อมทั้งยืนยันว่าการพิจารณาในครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองของฝ้ายพร้อมทั้งให้ฝ้ายส่งมอบ Facebook Page ภายใต้ชื่อฝ้าย BNK48 และ Instagram ภายใต้ชื่อฝ้าย bnk48 Official คืนให้กับบริษัทนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ประชาชาติธุรกิจรวบรวมความเห็นและจุดยืนต่อประเด็นทางสังคมและการเมืองของอดีตไอดอลสาวมากความสามารถที่หลายครั้งได้แสดงความตื่นตัวในหมู่วัยรุ่นและเยาวชนจำนวนมากความเห็นล่าสุดที่ฝ้ายสะท้อนมุมมองทางสังคมผ่านเพจ Facebook ฝ้าย BNK48 ที่มีผู้ติดตามเกือบ 200,000 คนถูกโพสต์เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 เป็นการเรียกร้องให้ผู้คนออกมาสนใจปัญหาของเกษตรกรซึ่งมี 3 ข้อเรียกร้องได้แก่ 1. การปรับโครงสร้างหนี้ยืดเวลาการชำระหนี้ลดอัตราดอกเบี้ย 2. ลดอัตราดอกเบี้ยธกส.เหลือร้อยละ 3 3. สงวนสินทรัพย์ที่จำนอง ในโพสต์เดียวกันนี้ยังมีการแชร์ภาพที่เกษตรกรเรียกร้องเรื่องผลกระทบจากโครงการชลประทานอีกด้วยวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ฝ้ายโพสต์ข้อความสั้นๆพร้อมติดแฮชแท็กวันพฤหัสเพื่อวันเฉลิมซึ่งคาดว่าเป็นการกล่าวถึงนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือต้าเสรีชนคนอีสานนักเคลื่อนไหวทางการเมืองไทยซึ่งหายตัวไปเมื่อช่วงเย็นวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ขณะลี้ภัยทางการเมืองไปพักอาศัยอยู่ในกรุงพนมเปญของกัมพูชา โดยมีกลุ่มคนพร้อมอาวุธเข้ามาอุ้มตัวไปจากหน้าคอนโด ขณะเดินลงมาซื้ออาหารวันที่ 16 มกราคม 2564 เธอโพสต์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ เนื่องจากในวันดังกล่าว ผู้ชุมนุมได้นัดเขียนป้ายผ้าความยาวกว่า 112 เมตร ต่อมาตำรวจได้เข้ามาขัดขวางและจับกุมผู้ร่วมกิจกรรม โดยลากไปกับพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จนเกิดเหตุวิวาทะและการกระชับพื้นที่บริเวณดังกล่าววันที่ 9 มกราคม 2564 ฝ้ายโพสต์รณรงค์ 15,000 รายชื่อ เสนอร่างพรบ.สภาชนเผ่าพื้นเมือง เพื่อให้สิทธิชนเผ่าพื้นเมือง ถูกรับรองอย่างเป็นทางการ ชาวชนเผ่ามีโอกาสเสนอแก้ปัญหาได้เอง ตรงจุด ตรงวิถีชีวิต และทุกคนได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงวันที่ 2 ธันวาคม 2563 ฝ้ายแชร์ข่าวนายณัฏฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้นจ่อแจ้งจับ สั่งปิดเว็บนักเรียนเลว ที่มีการเปิดชื่อโรงเรียนที่ห้ามแต่งชุดไพรเวท ซึ่งฝ้ายได้ตั้งคำถามว่า แล้วเรื่องที่นักเรียนถูกล่วงละเมิดจากคุณครู คุณครูให้ความสำคัญและดำเนินการถึงขนาดนี้ไหมเอ่ยนอกจากนี้ยังมีอีกหลายความคิดเห็นที่ฝ้ายตั้งคำถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ ก่อนที่ความเห็นดังกล่าวจะถูกแชร์ไปนับหมื่นครั้ง ก่อนหน้านี้ข่าวสดรายงานว่าฝ้ายได้พูดถึงตนเองในฐานะศิลปินว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่สำคัญ พอเราลุกขึ้นยืนเพื่อประชาชนแล้วเราจะถอยไม่ได้นะเว้ย Once you stand for people, you stand for them forever นอกจากนี้ฝ้ายยังได้สร้างกลุ่มไอดอลปลดแอกขึ้น เพื่อให้เหล่าสมาชิกได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมือง จนทำให้แฮชแท็กไอดอลปลดแอกติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในอันดับต้นๆ และเธอยังคงแสดงจุดยืนเรียกร้องประชาธิปไตย และอยู่ข้างกลุ่มผู้ชุมนุมมาตลอด ทั้งโพสต์ใน Facebook Fanpage รวมถึงไลฟ์ผ่าน Instagram พูดคุยกับชาวเน็ต แฟนคลับ และสมาชิกไอดอลหญิง เรื่องการเมืองอยู่บ่อยครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ